สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นิดก็จะไหว้แม่ย่านางเนาะเออนะคะ พี่ก็ มีงบนะคะ ซื้อไหว้แม่เท่านี้นะคะ อ่า จริงๆเราจะไหว้ตั้งแต่สงกรานต์แล้วไม่ได้ไหว้นะคะ ไหว้เพื่อ เอาโชคเอาชัยเราก็ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ แล้วก็มีคาถานะคะ เดี๋ยวพี่นิดจะจะ ทำคาถาขึ้นในคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตตามที่เราต้องการ ขอบคุณนะคะ แม่ย่านางที่ทำให้เรานั่งขับรถคนที่ขับรถเนี่ย ปลอดภัยเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย มีแต่ความสุขความเจริญสำหรับใครที่ใช้รถค้าขายก็ขอให้ค้าขายดี รุ่งเรือง เรียกเงินเรียกทองไหลมาเทมาเข้ามาบ้านเราค่ะนะคะอ่า ให้โชคดีมีโชคลาภจากการใช้รถ พูดไปค่ะในสิ่งดีๆนะคะ ก็พี่นิดเคยไปศึกศึกษาใน YouTube มาว่านะคะ ยิ่งยิ่งไหว้นะคะ ยิ่งเชื่อนะคะ ยิ่งเฮงนะคะ แล้วก็ จะทำให้นะคะ เขาเรียกยิ่งขับรถยิ่งรวยพูดง่ายๆค่ะนะ ให้คิดคิดบวกเข้าไว้นะคะสำหรับใครที่ จะไหว้แม่ย่านางนะคะ เดี๋ยวพี่จะไป หา ผลไม้มาลงในคลิปให้ด้วยว่าไหว้อะไรบ้างนะ จริงๆอ่ะเขาต้องไหว้ผลไม้มงคลให้ครบทุกอย่าง แล้วก็มีข้าวมีบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะ เราหาได้เท่านี้ก็เลยไหว้เท่านี้ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ สุขใจของเรานะคะทุกคน ค่ะวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มากดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะ